วันนี้มีพัสดุมา ส่งใหม่มาดูกันนะครับ ว่าเราหาอะไรมา ลกตู้ ของเรากันเพิ่มบ้าง ครับ ก็ผมก็ไปบิดพวกหนังสือเก่ามานะครับเอามาให้มัน ลกตู้เล่นๆ ประกอบกับเผื่อบางทีคนใช้ถามอ้างอิงข้อมูลอะไรแล้วผมต้องตอบเนี่ย ก็จะได้มีไอตัวพวกนี้เป็นส่วนที่เป็นอ้างอิงนะครับ อันนี้สองเล่ม ก็อันนี้อีกสองเล่มนะครับ นะเรามาดูกันว่าเป็นอะไรนะ อืม เล่มแรกนะครับ Final Fantasy หนึ่ง สอง นะ เอ่อ Official Complete Guide ของค่าย Famitsu เนอะ น่าจะเป็น Final หนึ่ง สอง ช่วงสมัยที่ port ลงให้ เอ้ย ไม่ใช่ port ดิทำใหม่ให้กับ PlayStation แน่เลย ทำช่วงปี สองพันสอง ก็ น่าจะเป็นยุคของ PlayStation เนี่ยแหละครับ ตอนยุค เพย์ หนึ่ง จำได้ว่ามันมีการทำ ซี จี ฉากเปิดเกมเพิ่มเข้าไปให้กับพวก Final ภาคต่างๆ ที่ลงให้กับ เพย์ หนึ่ง เนอะเออแล้วอย่างอันนี้ก็เหมือนกับเป็น ซี จี ที่ใช้โปรโมทในตอนนั้นยังดูหน้าพี่แสงในดีไซน์สมัยนั้นนี่ครับ คนละเรื่องกับดีไซน์ตอนนี้เลย เดี๋ยวอันนี้รายละเอียดค่อยว่ากัน แต่ผมซีผมสนใจที่สุดในแต่ละเล่มคือมันมี บทสัมภาษณ์ไหม prologue อ่า อันนี้ Art Final สอง ภาพนี้พูดจริงๆผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก จักรพรรดิพารามิเซีย สิ่งที่ผมได้มาแล้วผมต้องเปิดดูก็คือแต่ละเล่มมันมีบทสัมภาษณ์ไหมนะครับ เหมือนเล่มนี้ไม่มีบทสัมภาษณ์นะ โอเค ยกมา ไว้ข้างๆนี้ก่อน ถัดมา Final Fantasy เท็น ทู Ultimania Omega อันนี้น่าจะมีบทสัมภาษณ์อยู่แน่นอนท้ายเล่มอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เพิ่งเคยเห็น อ่า น่าจะเป็นชุดที่ สตาฟแต่ละคนเคยคอมเมนต์แล้วก็เสนอกันมานะครับ แล้วก็ชุดพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ อ่า เอ่อ ชุด Salary Man Dead เอาพูดจริงๆ ชุดพวกนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับอ่าอันนี้เซ็กซี่เซ็กซี่ภาพพวกนี้ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย ขนาดผมว่าผมส่องมาเยอะแล้ว โอ้แฮกเกอร์ อ๋อ มันเอามาทำกลายเป็น sidekick กันดิ มีดีไซน์ที่ไม่ถูกใช้อีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ไม่มีบทสัมภาษณ์ของ คิตาเซโนชิมะเหรอ อันนี้น่าจะเป็นพวกยูริพาย ทีม ยูริพายทีดัตทีม อืม คุณอาโอกิตอนนั้น โอ้ สมัยก่อนหาดูภาพพวกนี้ยากมากเลย คุณโมริตะที่ภาค ทีดัตโนบาคีทีม อ่า โน้ตกิปเปิลพาราไลกลายเป็นว่าท้ายเล่มมันเป็นบทสัมภาษณ์นักพากย์อะเนี่ย ชูเลนทีม อ๋อ อ๋อโคดะคุมิภาคเลนเนอะอ่าโมริตะก็ภาคชูอิน อันนี้นิยายหรือเปล่าเนี่ย เอ๊แต่กลายเป็นว่ามันไม่มีบทสัมภาษณ์หรอเนี่ย เพิ่งรู้ว่าเนี่ย หมายถึงว่าไม่มีบทสัมภาษณ์พวก อ่า dev หลักนะครับ หลักๆผมอยากดูความเห็นของ โนจิมะ คิตาเซะ มากกว่าไม่มีจริงๆด้วย โอเค ไม่เป็นไร ถัดมามาเรามาดูกันต่อ เล่มนี้ที่ผมตามหามานาน มันคือ Final Fantasy เก้า Ultimania Omega อ่า Final เก้า Ultimania Omega อันนี้สำคัญมากเลย นะ มันเป็นหมุดหมายของประวัติศาสตร์ แล้วก็ท้ายเล่ม ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีพวกอธิบายโครงสร้างโลกไทม์ไลน์อะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้ บทสัมภาษณ์อิโตซัง ที่ว่า เออ ยังไม่เคยอ่านมาก่อน ไว้ต้องมานั่งไล่แกะดูนะครับ นี่ ตรงนี้หน้าไฮไลท์เด็ดเลย ตัวที่อธิบายเรื่อง เอ่อ ปัญหาโลกแตกของ Final เก้าทั้งหมดนะ อ่า เห็นไหมครับ อธิบายเรื่องกลไกการฟิวชั่นโลก ว่าดาวไกอากับเทอร่ามันหลอมรวมกันยังไง และเกิดความผิดพลาดยังไงเกิดขึ้น ดาวทั้งสองรวมร่างกันแต่ว่า ก็เกิดความผิดปกติไม่เป็นไปตามแผนของกาแลน แล้วก็นำไปสู่เรื่องราวมากมายใน Final Fantasy เก้า ประวัติศาสตร์หลายพันปีต่างๆ โอ้โห เฮ้ย สุดยอด คุณเห็นไหม นี่ประวัติศาสตร์ ห้าพัน ปีของ Final เก้า ห้าพัน ปีก่อน แปดร้อย ปีก่อน หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อน หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน โอ้โห ละเอียดยิบยิบเลย เจ๋งมากครับ มีสามหน้า อ๋อ ไล่มาจนถึงวันที่ สิบหก เดือนสาม โอ้ มันมี วันเวลาเหตุการณ์ต่างๆด้วย เนี่ย ตรงนี้จะมีเขียนไว้ด้วยนะครับว่า เอ่อ ดิสอะไร พีมาวิต้ามาถึงอเล็กซานเดรีย คณะแทนทาเลสแสดง วันที่ สิบห้า มกราคม โอ้โห เฮ้ย อย่างอันเนี้ยน่าสนใจนะครับ ผมว่าเอาไปนั่งออกสอบแฟนพันธุ์แท้ Final เก้าได้เลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน เอ่อ ช่วงต้นเกมของ Final เก้า เกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ อ่า แล้วคำตอบก็คือ สิบห้า มกราคม แล้วก็ต้นอีฟาสงบเมื่อ สิบหก มีนาคม แปลว่าเรื่องราวทั้งหมดใน Final Fantasy เก้า ดำเนินอยู่ประมาณ สอง เดือนนะครับ อ่า เจ๋ง สุดท้ายเล่มนี้ จริงๆก็ สั่งมาแบบงงๆ วันนั้นเจ็ด The Perfect ของ V-Jump โอ้โห เปิดจากขวาไปซ้ายเลยเว้ย เฮ้ย เก่าจริง อื้อหือ เล่มนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ดูแล้วคล้ายๆบทสรุปของเกมแม็ก สมัยก่อนเลย มันทำ layout คล้ายๆกันเลย ใช่จริงๆนะ นึกถึงไอ้บทสรุปเล่มละยี่สิบห้าบาทของเกมแม็กสมัยนั้นเลย เหี้ยแม่งรูปอย่างนี้เป๊ะเลย ใช่แน่ๆ ดูแล้วมันใช่ ของมันต้องใช่ รูปทั้งเกม อืม อืม โอ้โห เป๊ะยิ่งกว่าเป๊ะอีกรูปนี้ผมจำได้ เดี๋ยวผมมา ไง นี่ไง นี่ของเกมแม็กนะครับ อ๋อ เล่มละเจ็ดสิบห้าบาท ไง ที่ผมบอกว่าเหมือน อันนี้เล่มของเกมแม็ก เหมือนเล่ม เนี่ย แผนที่อะไรก็ เอ่อ มี layout มีอะไรต่างๆที่ให้ความรู้สึกเหมือนกัน อย่างไอ้รูปนี้ก็เอามาจากไอ้เว็บ Perfect Guide ของ V-Jump เนี่ยแหละ แสดงว่าเกมแม็กเขาลอกมา <laughs> เออ เนี่ย อันนี้เกมแม็กก็เอามาไว้ท้ายเล่มเหมือนกัน Data File สรุปว่ามันคือเล่มต้นฉบับของเกม แม็กนั่นเอง จริงๆมีคนเขาจะขอซื้อเล่มนี้ผมต่อทันทีเลยด้วย อืม เขาบอกว่ามีฝรั่งแบบให้ราคาเกือบพันมา เขาจะเอาไปขายต่อ จริงๆ ถ้าสองจิตสองใจนะ ผมว่าเก็บไว้ก็ใช้เป็นหลักฐานได้ว่าเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงกับเล่นเกมแม็กที่ออกทีหลัง ไงคุณดูนะ คุณดูแล้วคุณจำ ภาพ เอ่อ แอนิเมชันบนอสูรพวกนี้ไว้ให้ดี อ่ะ อย่างในภาพบาฮามุดอันนี้ กับภาพในออฟไลน์อันนี้ ก็ จะเหมือนกับช็อตในออฟไลน์กับบาฮามุดในด้านล่างเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยดูภาพ limit limit ทีฟ้าที่เป็น วงวงโค้งๆนี้ ก็เหมือนกับ ในเล่มนี้ อ่า เห็นไหมเหมือนกันรูปนี้ นะ มันไม่มีทางแคปมารูปเดียวกันได้หรอก นอกจากว่า ลอกมา <laughs> ก็ ประมาณนี้ครับ โอเค สี่เล่ม หลักๆ เล่มนี้มีประโยชน์ทำให้รู้ว่าเป็นเล่มต้นฉบับของเกมแม็ก เล่มนี้ ไทม์ไลน์ ห้าพัน ปีของ Final เก้า สามหน้าสำคัญมาก เล่มนี้มี artwork มากมายที่ไม่เคยเห็น ส่วนเล่มนี้อะไรวะเนี่ย อย่างตามหาคุณค่าของมันไปก่อนเนอะแค่นี้แหละ